เศร้าลอตำนานหอกผีสิ้นลมบนวัย แปดสิบสี่ ปี เดนิส ลอตำนานกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติสกอตแลนด์ ซึ่งเป็นนักเตะสกอตติชเพียงคนเดียวที่เคยคว้ารางวัลบัลลงดอร์เสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย แปดสิบสี่
ปี
ชายที่ได้รับฉายาว่าเดอะคิงและเดอะลอแมนใช้เวลา สิบเอ็ด ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยทำไป สองร้อยสามสิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม สี่ร้อยสี่ นัด ทำให้เขารั้งอันดับ สาม ในประวัติศาสตร์ยูไนเต็ดรองจากเวนรูนี่และบอบบี้ ชาร์ลตัน ลอเกิดที่เมืองเอเบอร์ดีน โดยเริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับฮัดเดอร์สฟิลด์ก่อนจะย้ายไปเล่นให้โตริโนในอิตาลี และติดทีมชาติไป ห้าสิบห้า นัด ทำไป สามสิบ ประตู ทำให้เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดร่วมตลอดกาลของสกอตแลนด์ เขาถูกขายออกไปด้วยค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษถึง สาม ครั้งตลอดอาชีพค้าแข้ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ และโรคหลอดเลือดสมองเสื่อม แถลงการณ์ของครอบครัวระบุว่า เราเสียใจอย่างยิ่งที่ต้องแจ้งให้คุณทราบว่าเดนิส ลอ พ่อของเราได้เสียชีวิตลงแล้ว เขาต้องต่อสู้กับความยากลำบาก แต่ในที่สุดเขาก็ไปสู่สุคติแล้ว เราขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ และดูแลเขามาโดยตลอดทั้งในอดีตและปัจจุบัน เราทราบดีว่าผู้คนต่างสนับสนุนและรักเขามากเพียงใด และเราซาบซึ้งในความรักนั้นเสมอมา และทำให้เกิดความแตกต่างขอบคุณ ด้านแมนยูไนเต็ดกล่าวว่าทุกคนในสโมสรกำลังโศกเศร้ากับการจากไปของราชาแห่งสเตรทฟอร์ดเอน พวกเขากล่าวเสริมว่าเขาจะได้รับการยกย่องในฐานะหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่รักที่สุดของสโมสร ความเป็นยอดดาวยิงความสามารถจิตวิญญาณ และความรักที่มีต่อเกมทำให้เขาเป็นฮีโร่ของเจเนเรชัน เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัว และเพื่อนๆของเดนิสความทรงจำของเขาจะคงอยู่ตลอดไป เขาเป็นส่วนหนึ่งของยูไนเต็ดที่กลายเป็นทีมแรกจากอังกฤษที่คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพโดยชนะเบนฟิก้า สี่ถึงหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เขายังคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพหนึ่งครั้ง และแชมป์ลีกอังกฤษสองสมัยกับยูไนเต็ดรวมถึงช่วยให้สกอตแลนด์คว้าแชมป์โฮมแชมเปี้ยนชิพหกสมัย การทำไป สิบเอ็ด ประตูจาก เจ็ด นัดให้กับสกอตแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม รวมถึงการยิงประตูในการพบอังกฤษที่เวมบลีย์ช่วยให้เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์ ซึ่งในขณะนั้นเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในยุโรป